การทำบุญสร้างกุศลร่วมกันนะฮะอาเชิญได้เลยครับเชิญด้านนี้ได้เลยจ้าน้องสาวขออภัยด้วยเนาะ
พิธีนี้ก็ประกอบพิธีกรรมตามแบบโบราณ ประเพณีที่ทำสืบต่อเนื่องกันมานะคุณโยม ตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลสืบ
อาเชิญได้เชิญได้เลยเชิญได้เลยครับนะในวันนี้เดินทางมาถึงกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทำบุญกันนะฮะทำบุญกันให้เต็มที่จะได้สร้างบุญสร้างไว้เป็นทุนนามสกุลมาฝากไว้เป็นทรัพย์จะได้ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งก็จัดกันได้แบบสะดวกสบายเพราะทุกคนได้รอคอยกันมาเป็นเวลา โดยเฉพาะลิเกของพรเทพพรทวีท่อนผู้ชายขายกันนะแต่เรียกกันว่าได้รับความลำบากลำบนกันมา
มีสิริมงคล เสริมเมตตาเสริมเสน่ห์ คิดสิ่งใดก็สำเร็จคิดสิ่ง ห้าอย่าง เดี๋ยวเล่าถึงใบไม้ห้าอย่างก่อน ใบไม้ห้าอย่างก็จะมีใบเงินใบทองใบนาคเนี่ยเสริมเงินเสริมทรัพย์เสริมลาภเนี่ยวันนี้มาอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ หลวงพ่อพัดครับตอนนี้ได้เริ่มมงคลแล้ว คุณวิษณุครับ
แห่งข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เถิดนิพพานังปรมังสุขังอิติปะระ ธิปติมหาราชายตสิโส พึงปรารถนาทุกประการเถิด สุทินัง วสิโก พรหมา จะมา สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ ทิโสพุทธเวทัสสะภะโวอินทนามามหาปรา อิทิม
ดอกไม้ สู่พิธีพูดแล้วขนลุกไม่หายปู่นะตรงนี้ตั้งจิตตั้งใจกันให้ดีนะ ลูกหลานปู่นะคุณโยมคุณโยมลุกมาได้เลยที่ผมบอกว่า
นายโยสุขีที ยุโกภวสาภิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
เพื่องานนี้ นมัสการครับและพระอาจารย์สมเกียรติวัดทับสุดตอนที่หลวงพ่อ รดน้ำมนต์คุณโยมอธิษฐานสิ่งดีๆนะคุณโยมอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ ตามแบบ เดี๋ยวรถมันจะชนกันมันจะวุ่นนะคุณโยม
เห็นเล็กไหม เห็นอะไร หนึ่งศูนย์
ตอนนี้
นี่หนึ่งศูนย์
น้ำมนต์เขาบอกครูบาอาจารย์ให้ดีนะ บอกครูบาอาจารย์ให้ดี อันดับที่สิบสี่คุณกมลทัศน์ เชื้อดี สิบห้า พระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงคุณสายเมตตาสายมหาเสน่ห์มหานิยม รุกไปหยิบถังได้เลยนะคุณโยม เจ้าพนักงานของวัดนะคุณโยมคณะกรรมการของวัดได้เลย เห็นเขาลดแล้ว